มาค่ะ มาเจอกันต่อนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องแว่วเสียงรักนะคะ อี พี สิบหกถึงสิบแปด กันค่ะ และเมื่อนางเอกเข้ามาในสตูดิโอ ลูลูเห็นนางเอก นางก็แกล้งทำเป็นล้ม แล้วก็ซบลงไปที่อกของพระเอก พระเอกเนี่ยเขารีบผลักลูลูออกไป แล้วก็บอกนางเอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะ และจากนั้นพระเอกก็ดึงมือของนางเอกออกมา แล้วก็ปล่อยให้ลูลูยืนอยู่คนเดียวตรงนั้น โดยไม่สนใจนางเลยสักนิด เมื่อพระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันสองต่อสอง นางเอกก็บอกว่าเข้าใจ นายเป็นมืออาชีพ นายคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก แต่พระเอกที่เขาหวังว่าจะให้นางเอกหึงเขาบ้าง เขาก็แอบผิดหวังเหมือนกัน ที่ทำไมนางเอกไม่มีความรู้สึกหึงเขาเลยสักนิด ส่วนนางเอกเธอก็ได้ไปหาถังลี่ ก็ตอนนี้ถังลี่เรียกนางเอกมาระบายเรื่องของประธานเย่ว่าเขาเปลี่ยนไป และเธออยากลาออกณตอนนั้นนะประธานเย่ก็ได้มาที่ร้านแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน เขาจึงได้ยินบทสนทนาของถังลี่กับนางเอกหมดแล้ว และวันต่อมาถังลี่ก็ยื่นใบลาออกกับประธานเย่จริงๆ ประธานเย่เองเขาก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะรั้งตัวถังลี่ไว้ยังไง ทางด้านนางเอกวันเนี้ยมันก็เป็นวันนั้นของเดือน นางเอกที่ทั้งปวดหลังปวดท้อง แต่ก็ต้องมาพากย์เสียง เพราะไม่อยากเป็นตัวถ่วงของทีม แต่ว่าเอาจริงๆเธอก็ไม่ไหวแล้ว อาจารย์จึงบอกให้เธอไปพักได้ และเลอเทียนก็ได้มาที่นี่พอดี พอเขาเห็นว่านางเอกไม่สบาย เขาเลยขอเสนอตัวขอพานางเอกกลับบ้าน เลอเทียนได้คอยประคองนางเอก แต่นางเอกก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย ถ้ายังอยากเป็นเพื่อนกับเธออยู่ ก็อย่าทำอะไรแบบนี้เลยนะ และพระเอกเขาก็ได้มาที่นี่เหมือนกัน เขาอ้างว่าเขาผ่านมาแถวนี้พอดีและเขาจะเป็นคนพานางเอกกลับบ้านเอง และในวันนี้วันที่นางเอกป่วย เขาจึงเป็นคนคอยดูแลนางเอกบ้าง วันต่อมาก็ถึงวันถ่ายทำรายการคู่รัก พระเอกเขาก็คอยจู้จี้จุกจิกให้นางเอกดูดีเวลาถ่ายงาน เขาคอยกำกับให้ช่างแต่งหน้า แต่งหน้านางเอกยังไงให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วเวลาเข้าฉาก เขาก็เล่นได้เป็นธรรมชาติกับนางเอกมากๆ ผู้กำกับสั่งอะไรเขาทำได้หมด เมื่อถึงเวลาพัก ประธานเย่ก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอกเรื่องของถังลี่ นางเอกก็บอกว่าทานเย่ว่าหากอยากรู้ว่าถังลี่คิดอะไร ก็ให้ไปถามถังลี่เองเถอะ และต่อมาเมื่อนางเอกกับพระเอกต้องเข้าฉากกันต่อ แล้วก็เหมือนเดิม ผู้กำกับสั่งให้พวกเขาทำนู่นทำนี่ ครั้งเนี้ยนางเอกดูจะเกรงๆ เพราะทั้งคู่ต้องใกล้ชิดกันมากเกินไปแล้ว พระเอกเขาเลยตัดพ้อว่าที่นางเอกคุยกับประธานเย่ทำไมดูคุยสนุกสนาน เธอคุยไปตั้งเจ็ดนาทีสามสิบสองวิ นางเอกได้ฟังนั้นก็นั่งงงเลยแล้วก็มองหน้าเขาว่านี่เขาคอยสังเกตเธอจนจับเวลาเธอขนาดนี้เลยเหรอ และเมื่อพวกเขาต้องเข้าฉากกันต่อ ฉากเนี้ยผู้กำกับบอกให้นางเอกเขย่งเท้า เพื่อจะได้ไปหอมแก้มพระเอก แต่ว่านางเอกตัวเล็กขนาดเนี้ย เธอเขย่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเขาอยู่ดี พระเอกเขาเลยจัดแจงก้มตัวลงมาให้หน้าของเขาอ่ะพอดีกับหน้าของนางเอก และจากนั้นเขาก็ให้นางเอกหลับตา และเขาก็เป็นคนหอมแก้มนางเอกซะเอง แถมเขายังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าแค่หอมแก้มแค่เนี้ยเรื่องจิบจอย นางเอกนี่ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูด เพราะว่าพระเอกเขาดูเปลี่ยนไปมากจริงๆ และต่อมาเมื่อตอนเลิกกอง นางเอกก็ได้รับสายด่วนจากแม่ว่าแม่ของเธอล้ม และกระดูกข้อเท้าว่าน่าจะหัก พระเอกที่ได้ยินด้วยจึงขออาสาไปรับให้ และเมื่อมาถึงบ้านเขายังอาสาให้แม่ของนางเอกขี่หลังเขาอีกด้วย เพราะว่าดูแล้วแม่คงเดินไม่ไหวแน่ๆ และเมื่อมาถึงโรงพยาบาล พระเอกเขาก็คอยจัดแจงเรื่องเอกสารให้ และก็แนะนำให้แม่ของนางเอกตรวจร่างกายให้ครบไปเลยทีเดียว และไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะ เขาจะจ่ายให้นางเอกเอง นางเอกก็รู้สึกเกรงใจเกรงใจแล้วก็บอกว่าหากเธอมีเงิน เธอจะรีบคืนเขาทันที แต่ว่าหน้าของพระเอกมันแสดงออกขนาดนั้นอยู่แล้วว่าเขาเต็มใจทำเพื่อนางเอก ต่อมาพระเอกที่รู้เรื่องของประธานเย่กับถังลี่มาบ้าง พระเอกก็ได้โทรไปหาประธานเย่แล้วก็ไปเตือนเขาว่า หากประธานเย่ชอบถังลี่ก็ให้ไปบอกเธอซะ อย่าได้ทำตัวแบบนี้เลย เพราะว่าประธานเย่ดูเหมือนจะลังเลอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เขาจึงไม่ชัดเจนกับถังลี่สักที และต่อมาที่บ้านของพระเอก พระเอกที่ดูช่ำชองเรื่องความรัก เพราะว่าเขามีความรักจริงๆ ในขณะที่พวกเขาทั้งสองคนนั่งดูรายการคู่รักของตัวเองอยู่นั้น พระเอกเขาอยากใกล้ชิดกับนางเอก แล้วก็อยากจะรู้จักกับนางเอกมากขึ้น เขาเลยใช้แผนหลอกล่อนางเอกว่าเราสองคนน่ะควรเข้าฉากแล้วก็เล่นให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะ และก่อนอื่นเลย เธอต้องเริ่มเรียกชื่อเขาเป็นชื่อเล่นได้แล้ว ไม่ใช่มาเรียกเยซูเว่ยแบบเต็มๆขนาดนี้ นางเอกได้ฟังนั้นแล้วก็เชื่อ เธอเลยพยายามเรียกชื่อเขาว่าซูเว่ยอยู่ตั้งหลายที ถึงจะดูเหมือนเป็นคนรักเรียกชื่อแฟน ทีเนี้ยพอสลับกันนะ พระเอกเขาเรียกนางเอกว่าเออตัว แค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ แค่คำนี้คำเดียว มันก็ลึกซึ้งกินใจนางเอก มันเหมือนกับว่าพระเอกเขารักเขาถนอมนางเอก เขาได้ใส่ความรู้สึกรักลงไปในชื่อของเธอ ซึ่งนางเอกก็สัมผัสได้เลยจากครั้งนี้ และจากนั้นพวกเขาก็แลกเปลี่ยนความลับกัน พระเอกได้ถามว่านางเอกเธอเคยชอบใครมาก่อนหน้านี้ไหม และนางเอกยังไม่ทันจะตอบ อยู่ดีๆไฟก็ดับ นางเอกที่รู้ว่าพระเอกกลัวความมืดใช่ไหม เธอเลยจัดแจงจุดเทียนไขเพื่อให้ห้องนี้มันสว่าง และจากนั้นนางเอกก็ตอบว่า เธอมีไอดอลในดวงใจนั่นคืออันเลน นักแต่งเพลงชื่อดัง เขาคนเนี้ยเก่งมาก แล้วก็ perfect สุดๆ นะตอนนี้นางเอกพูดสาธยายว่าอันเลนเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ แต่ว่าเธอไม่เคยเจอหน้าอันเลนมาก่อนเลยนะ พระเอกที่ได้ฟังดังนั้นก็นั่งยิ้มกุ้มกิ่มแล้วก็บอกว่าอันเลนอาจจะเป็นคนติดบ้านก็ได้เลยไม่ได้ตั้งใจจะเปิดหน้า ก็พระเอกนั่นแหละคืออันเลนตัวจริง เขาเห็นนางเอกชื่นชอบอันเลนขนาดเนี้ยมีหรอที่เขาอาจจะไม่ดีใจ แต่เขายังไม่ได้บอกความลับนี้กับนางเอกนะ ทางด้านถังลี่เธอได้ตัดสินใจแล้วเธอจะไปสารภาพรักประธานเย่ แต่ที่บ้านของประธานเย่คนที่มาเปิดประตูกลับกลายเป็นซิงเจิน และเมื่อถังลี่เข้ามาก็เจอว่าประธานเย่เมามากซินเจินแล้วต้องมาดูแลเขาก่อน ทีเนี้ยพอซิงเจินไป ประธานเย่ก็เพิ่งรู้สึกตัวถังลี่เลยสารภาพไปว่าเธอชอบเขาแล้วเขาล่ะคิดเหมือนกันกับเธอไหม ซึ่งณช่วงนาทีที่ถังลี่กำลังรอคำตอบอยู่มันก็ช่างเนิ่นนาน และในที่สุดประธานเย่ก็ตอบว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจ แค่นั้นแหละถังลี่ก็รู้คำตอบของเขาแล้ว ทางด้านนางเอกตอนนี้เธอรู้สึกเสียใจกับการพากย์เสียงมากๆเพราะว่าเธอมีความคิดเห็นอยากปรับเปลี่ยนบทให้มันมีความรู้สึกมากกว่านี้ แต่ว่าอาจารย์ฉีก็ไม่เห็นด้วย พระเอกที่เขาเห็นว่านางเอกนั่งเซ็งอยู่เขาจึงเข้าไปปลอบใจแล้วก็บอกว่าธรรมชาติของคนก็แบบนี้แหละทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง อาจารย์ฉีเขาเป็นคนคุมห้องอัดเขาอยากให้งานมันเสร็จเร็ว ส่วนนางเอกเป็นนักพากย์เสียงก็ได้ทำเต็มที่กับหน้าที่ของตัวเองแล้ว นางเอกได้ฟังดังนั้นก็อึ้งว่านี่พระเอกเขากำลังชมเธออยู่หรอกหรอ ทำไมช่วงเนี้ยพระเอกจึงดูอ่อนโยนแล้วก็อ่อนหวานกับเธอจัง แล้วก็ใช่นะสิพระเอกเขาเปลี่ยนไปแล้วและที่เขาเปลี่ยนไปก็เพราะว่านางเอกนั่นแหละ วันต่อมาอาจารย์สวีก็ได้มาประกาศว่าจะมีการรับสมัครนักพากย์เสียงเรื่องไซอิ๋ว ทุกคนในฟังดังนั้นก็ตื่นเต้นอยากจะลงสมัครกันใหญ่ ทางด้านพระเอกในเมื่อนางเอกไม่ว่างใช่ไหมเขาจึงอาสาไปดูแลแล้วก็คอยรับแม่ของนางเอกออกจากโรงพยาบาลเอง และเขาก็แผนสูงนะเขาเห็นว่าแม่ของนางเอกจะต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้านใช่ไหมแบบนี้นางเอกก็ต้องตามไปดูแลที่บ้านแม่ด้วย เขาเลยออกอุบายแกล้งบอกไปว่านางเอกให้แม่ของเธอไปพักรักษาตัวที่บ้านของเขาแทน แบบนี้มันจะสะดวกกว่า ก็แง่แหละมันสะดวกพระเอกมากกว่าเพราะว่าพระเอกจะได้อยู่กับนางเอกตลอดเวลาไง และเมื่อแม่ของนางเอกมาเห็นบ้านของพระเอกครั้งแรก จากตอนแรกที่คิดว่าเขาเป็นแค่ช่างไม้ความคิดของแม่ก็เปลี่ยนไปณตอนนี้แม่ได้คอยสนับสนุนให้นางเอกทำดีกับพระเอกให้มากๆหน่อย คือตอนนี้นางได้หันกลับมาเชียร์พระเอกให้กับนางเอกแล้วนั่นเอง ทางด้านพระเอกเขาก็ช่างดูอ่อนโยนอ่อนหวานมากขึ้น จนคนในสตูดิโอสัมผัสได้ณตอนนี้นางเอกได้ส่งข้อความเรียกให้พระเอกกลับมาบ้านมากินข้าวเย็นพร้อมกันเพราะว่าเธอกับแม่ได้เตรียมทำกับข้าวเย็นไว้ให้เขาแล้ว ครั้งนี้แม่ของนางเอกเป็นฝ่ายดูแลพระเอกบ้างเพราะว่านางพอใจกับลูกเขยคนนี้เป็นอย่างมากจนออกนอกหน้านอกตากันเลยทีเดียว และวันต่อมาพระเอกเขาก็ใช้แผนการของเขาหลอกให้นางเอกออกไปช้อปปิ้งกับเขา เพราะว่าวันต่อไปพวกเขาจะต้องออกไปถ่ายทำรายการใช่ไหม ดังนั้นแล้วพวกเขาควรจะต้องมีเสื้อคู่เพื่อใส่ออกไปรายการนี้ และพระเอกเขาก็จัดแจงให้นางเอกไปลองชุดเป็นสิบสิบชุด กว่าจะได้ที่พระเอกถูกใจนางเอกก็ต้องเปลี่ยนไปหลายชุดเลย ทีเนี้ยพอถึงตาของพระเอกใช่ไหม นางเอกเลยขอแกล้งกลับบ้าง นางเอกได้เลือกชุดให้เขาลองเป็นสิบชุดเหมือนกัน และเธอคิดว่าเขาจะเหนื่อยกับการเปลี่ยนชุดใช่ไหม แต่ว่าเปล่าเลย พระเอกเขาช่างดูชิลมาก แถมทุกชุดที่เขาใส่ พระเอกก็ดูหล่อทุกชุดอีกต่างหาก และเมื่อพวกเขาไปอัดรายการ นางเอกก็แปลกใจว่าทำไมคู่ของคนอื่นนะไม่เห็นใส่เสื้อคู่เหมือนกับอย่างที่นายพูดเลย พระเอกเองเขาก็เลยแถไปเรื่องอื่น ก็แง่สิ พระเอกเขาแค่แกล้งเอารายการมาอ้าง เพื่อได้ใส่เสื้อคู่กับนางเอกก็เท่านั้น ต่อมานางเอกก็มาเจอถังลี่นะตอนนี้ถังลี่ได้งานใหม่แล้ว เธอเลยมาบอกนางเอกให้รู้ไว้ และคนที่ถังลี่ทำงานด้วยก็คือนักไวโอลินชื่อดัง ที่เขากำลังจะบินมาที่จีนมาแข่งขันไวโอลินที่นี่ด้วย ส่วนพระเอกเขาเห็นว่าแม่ของนางเอกได้กลับไปพักฟื้นที่บ้านของตัวเองแล้วใช่ไหม เขาจึงคอยไปเยี่ยม คอยเอาของไปดูแลให้ เขาคอยดูแลแม่ของนางเอกเป็นอย่างดี เหมือนคอยดูแลแม่ของตัวเองเลย และจากนั้นเมื่อแม่ของนางเอกหลุดพูดออกมาว่านางเอกชอบใช้เขียงไม้เนี้ยทำกับข้าวเป็นที่สุด พระเอกเขาจึงออกอุบายว่า โอ้โห เขียงไม้เนี้ยมันเป็นไม้ชั้นดีเลยนะ เขาขอซื้อต่อได้ไหม คือแผนของเขาอ่ะ แค่อยากจะเอาเขียงไม้เนี้ยกลับไปให้นางเอกก็เท่านั้น และพอนางเอกกลับมาบ้านมาเจอเขียงไม้ก็ตกใจ เพราะว่าเธอจำได้ว่านี่มันเป็นเขียงไม้ที่บ้านของเธอไม่ใช่หรอ ทำไมมาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ก็พระเอกอ่ะเขาอยากเอาใจนางเอก เขาเห็นว่านางเอกไม่ยอมใช้เขียงของเขา เขาเลยเอาเขียงไม้อันเก่าที่บ้านของนางเอกมาให้นางเอกที่นี่แทนซะเลย ต่อมานางเอกก็ได้ไปบอกพระเอกว่าขอบคุณพระเอกนะที่ช่วยเธอไว้ตลอด พระเอกเขาเลยแกล้งหยอดนางเอกว่าเขาขอรางวัลแสดงความขอบคุณของนางเอกได้ไหม และเขาก็จับหน้านางเอกเข้าไปใกล้ๆหน้าของเขา นางเอกเห็นแล้วก็ตกใจ เพราะนี่พวกเขาไม่ได้กำลังถ่ายทำรายการอยู่นะ ทำไมพระเอกถึงได้มาสวีทกับเธอแบบนี้ วันต่อมานางเอกก็ได้ไปลงสมัครคัดเลือกนักพากย์เสียงเรื่องไซอิ๋ว พระเอกก็คอยส่งข้อความมาให้กำลังใจนางเอกด้วย และก็นะในการแข่งขันเนี้ย ลูลูก็ได้มาเป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยเหมือนกัน เมื่อนางเห็นนางเอก นางก็แอบแกล้งนางเอกด้วยการไม่ให้กล้องเข้าไปถ่ายทำนางเอก เพราะว่านางกลัวว่านางเอกจะเด่นดังเกินหน้าเกินตาของนางยังไงล่ะ ส่วนนางเอกพอเข้ามาในห้องอัดก็เจอคณะกรรมการสามคนนั่งเรียงกัน ครั้งนี้ผู้กำกับตรงกลางได้แนะนำว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาก็คืออันเลนนักแต่งเพลงชื่อดัง แค่นั้นแหละนางเอกก็ตกใจว่าอ้าวที่แท้แล้วพระเอกคือคนที่เธอชื่นชอบมาโดยตลอดหรอกหรอ และเมื่อเริ่มทดสอบเสียง ทางพระเอกและนางเอกได้ยินเสียงว่าเสียงไมค์มันผิดปกติ พระเอกเขาเลยบอกว่าให้หยุดก่อน แล้วให้ปรับเสียงใหม่ จากนั้นเมื่อนางเอกอัดเสร็จ ผู้ชายที่ยืนข้างนางเอกก็แอบสังเกตเห็นว่านางเอกน่าจะรู้จักกับคณะกรรมการ เขาเลยแอบเอาเรื่องนี้ไปพูด จนลูลูได้ยิน ลูลูได้ได้ไปประจานนางเอกต่อหน้าสาธารณะว่าเธอรู้จักกับคณะกรรมการ นางเอกเลยผ่านเข้ารอบ แค่นั้นแหละ นางเอกก็เถียงว่าให้ลูลูดูให้ดีๆ เธอไม่ได้ผ่านเข้ารอบครั้งนี้สักหน่อย และพระเอกก็ได้เดินออกมาปกป้องนางเอกไว้ แล้วก็บอกว่านางเอกใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อเข้าแข่งขัน และคณะกรรมการไม่เคยลำเอียงการตัดสิน ในห้องอัดนางเอกก็เป็นคนแรกที่ได้ยินว่าเสียงมันผิดปกติ เธอเลยพยายามปรับเสียงของตัวเองให้มันเข้ากับโทนเสียง และเพราะความสามารถของนางเอกเนี่ยแหละที่เก่งขนาดเนี้ย ผู้กำกับจึงได้ประกาศแทนพระเอกไปเลยว่านางเอกผ่านการคัดเลือก และเมื่อทุกคนได้ฟังดังนั้นก็ไร้การคัดค้าน แม้แต่ลูลูเองก็ต้องเงียบปาก ต่อมานางเอกที่เพิ่งมารู้ว่าพระเอกคืออันเลนนักแต่งเพลงที่เธอชื่นชอบมาโดยตลอด นางเอกก็เขินอายเกินกว่าจะมองหน้าเขา เธอเลยได้วิ่งหนี แต่ก็สะดุดล้มจนทำให้รองเท้าหัก พระเอกเขาเลยอาสาขอให้นางเอกขี่หลังเขา แล้วเขาจะพานางเอกกลับบ้านเอง ซึ่งณตอนที่นางเอกขี่หลังเขา นางเอกก็เขินจนทนไม่ไหว พอนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็ยิ้มแก้มปริว่าในที่สุด เธอก็ได้เจออันเลนตัวเป็นๆแล้ว แต่เธอก็รู้สึกหน้าแตกมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเพิ่งจะสารภาพรักไปว่าเธอชื่นชอบอันเลนมากขนาดไหน ซึ่งเธอได้บอกต่อหน้าพระเอกไปแบบนั้น มันก็เหมือนกับว่าเธอเพิ่งบอกว่าเธอชอบเขานี่นา และสิ่งนี้แหละมันเลยทำให้นางเอกเขินจนทำตัวไม่ถูก ณตอนนี้ไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรก็ดูน่ารักในสายตาของนางเอกไปทั้งนั้น วันต่อมาอาการเขินของนางเอกก็ยังไม่หายไปง่ายๆ นางเอกที่ต้องถ่ายทำรายการกับพระเอกก็ออกอาการเขินจนพระเอกจะต้องดุนางเอกว่า นี่เขาเป็นเขานะ เขาคือเยซูเว่ย และเขาก็เป็นคนเดิมไม่ใช่ใครที่ไหน นางเอกได้ฟังนั้นก็เลยได้สติ แล้วก็ได้กลับมาถ่ายทำรายการได้เหมือนเดิม ทางด้านถังลี่ เธอก็เข้ากันกับมาส นักไวโอลินชื่อดังที่เพิ่งบินมาที่จีนได้ดี และตอนนี้มาสก็ดูจะหยอดคำหวานใส่ถังลี่อยู่บ่อยๆด้วย และมาสคนนี้นี่เองก็คือคนที่เคยแข่งขันไวโอลินกับพระเอก ทั้งคู่สูสีกันมาก จนมาสอยากให้พระเอกมาเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ด้วย เพื่อมาแข่งขันกันไปเลยว่าใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนชนะ แต่ว่าพระเอกเขาไม่สนใจ เขาไม่อยากมีชื่อเสียง ดังนั้นแล้วเขาจึงปฏิเสธไม่ยอมเข้าร่วมการแข่งขัน ทางด้านนางเอกช่วงเนี้ยนางเอกก็ยุ่งมากทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจนเธอพลาดโอกาสเข้าคอร์สเรียนการพากย์เสียงกับอาจารย์ญี่ปุ่น พระเอกเห็นแล้วเขาจึงขอไปทำอะไรบางอย่างให้นางเอก ส่วนนางเอกเธอก็เพิ่งได้รับสายจากถังลี่ว่าพรุ่งนี้เธอกับมาสจะได้ไปถ่ายทำรายการที่สตูดิโอของพระเอก นางเอกเลยได้มาขออนุญาตพระเอกว่าเธอขอไปสตูดิโอกับเขาพร้อมเขาพรุ่งนี้เลยได้ไหม ซึ่งนางเอกยังไม่ทันที่จะพูดจบพระเอกก็บอกว่าอนุญาตแล้ว และพอถังลี่มาเจอกับนางเอก เธอก็ได้เล่าเรื่องของพระเอกกับมาสให้นางเอกฟังว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนเก่ากัน แล้วก็แข่งขันไวโอลินกันมาโดยตลอด ครั้งนี้มาสเขาตั้งใจมาแข่งขันไวโอลินกับพระเอกให้ได้แต่พระเอกเขาไม่ยอมเข้าร่วมเลย นางเอกได้ฟังดังนั้นก็เหมือนจะคิดแผนการอะไรบางอย่างออก ส่วนพระเอกเขาก็ช่างเอาใจใส่นางเอกมาโดยตลอด ครั้งนี้เขาได้คอยเตรียมนมมะพร้าวไว้ให้นางเอก ซึ่งโดยปกติแล้วที่สตูดิโอเนี้ยมันมีแต่กาแฟ แล้วเขาก็รู้ว่านางเอกไม่กิน เขาจึงได้เตรียมนมมะพร้าวไว้ให้แทน ถังลี่ที่รู้เขาก็แอบเซลนางเอกบ้าง ส่วนมาสเมื่อเขาเจอพระเอกเขาก็ชมพระเอกว่าพระเอกเก่งหลายเรื่องเลยนะ พระเอกเล่นสเก็ตน้ำแข็งเก่งเหมือนเป็นระดับทีมชาติได้เลย นางเอกได้ฟังดังนั้นแล้วก็แบบโอ้โห นี่พระเอกนอกจากจะเป็นไวโอลินแต่งเพลงเต้นวอลซ์ยิงธนู แล้วเขายังเล่นสเก็ตน้ำแข็งเก่งอีกหรอ มีอะไรที่พระเอกทำไม่เป็นบ้างนะ และนางเอกก็ไปบอกพระเอกว่าเธออยากเห็นพระเอกเอาชนะมาสจังเลย และพระเอกที่ได้ฟังแค่นั้นเขาก็เลยเปลี่ยนใจอยากเอาใจนางเอกด้วยการลงแข่งขันครั้งนี้ด้วย ต่อมาลูลูก็ได้มาหาพระเอกถึงที่สตูดิโอ นางได้มาห้ามพระเอกไม่ให้ไปถ่ายทำรายการเลิฟวิ่ง ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะนางจะเอาเรื่องของพระเอกกับประธานเย่ที่เป็นญาติกันไปประจาน หากทุกคนรู้ว่ามันมีการเอาญาติมาร่วมแข่งขันรายการคู่รัก คู่ของพระเอกกับนางเอกก็จะอดได้รับรางวัล ซึ่งพระเอกเขาได้ฟังดังนั้นแล้วเขาก็ไม่สน ลูลูอยากทำอะไรก็เชิญ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับการเชิญอาจารย์ญี่ปุ่นคนที่นางเอกพลาดไม่ได้เข้าไปนั่งเรียนกับอาจารย์คนนี้ในวันก่อนณวันนี้พระเอกเขาเลยมาตั้งกล้องอัดคลิปเพื่อไปให้นางเอกได้เรียนรู้จากอาจารย์คนนี้ ซึ่งอาจารย์เห็นว่าพระเอกดูตั้งใจมากนางเลยได้ทักว่าเขาดูทำเพื่อผู้หญิงคนนี้จังเลย